ส่วนของหนูก็จะเล่าในส่วนความดีของพี่นิกกี้การเงินนะคะเขาเล่าความดีเรื่องที่ว่า เขาอยากช่วยผู้สูงอายุ ที่จะขึ้นลิฟต์แต่ว่าไม่สามารถขึ้นลิฟต์ได้ด้วยตัวเองตามลำพัง เนื่องจากว่าไม่ได้มีญาติมาเนาะคนแก่ก็จะไม่มีความกล้าที่จะเข้าลิฟต์เพียงคนเดียว จะขึ้นบันไดก็ เข่าปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ พอพี่นิกผ่านมาเห็นก็จะขึ้นเหมือนกันก็เลยไปเชิญชวนแล้วก็เหมือนกับถามเขาว่าต้องการให้ช่วยเหลืออะไรไหม เช่น ไปลิฟต์กับหนูไหมป้าไปชั้นไหน ก็คือเหมือนช่วยดูแลเขานะคะ ในการที่ช่วยเหลือของเขาเนี่ยหนูก็รู้สึกว่าเขามีเมตตาจิตอาสา ด้วยความที่เขาอยากช่วยคนไข้อะเนาะแล้วก็ สิ่งที่คิดว่าจะส่งเสริมให้เขาหรือคนทั่วๆไปที่สามารถช่วยทำได้ก็คือ สามารถสนับสนุนให้เกิดการช่วยเหลือภายในองค์กร หรือผู้มารับบริการก็ได้รับความช่วยเหลือจากเรา โดยที่เราเต็มใจที่จะช่วยค่ะ